สวัสดีค่ะทุกคน มาร์กหน้าหนึ่ง ว่างหนึ่ง อ่ะ เข้ามาเร็วเวอร์ <laughs> มาร์กหน้าหนึ่งว่างหนึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงนายคะมาแล้วทุกคนเปิด จี เอ็ม ยี่สิบห้ารอเลย พี่นุ่นเข้ามาเร็วมาก <laughs> สมุกมาร์กหน้าแบบเต็มที่มาก ไม่ใช่อะไร กะว่าจะไลฟ์ตอนสองทุ่มเลยแหละ เพราะว่าจะ จะแบบชวนทุกคนดูนายคะ แต่คือก็ใจเจ้ากรรมก็ไปมาร์กหน้าตอนประมาณทุ่ม ทุ่มแบบสี่สิบแล้วอะแล้วมันเอ้ามันยังเปียกเลยมันไม่ไม่แห้งก็เลยอัพมาร์กไปเรื่อยๆเลยจ้ะ <laughs> ขอท่าน่ารัก เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญเข้ามาในไลฟ์ของเราอีกแล้ว again โอ้ยมีคนมีคนเปิดร้องแต่หกโมงแล้ว โอ้ยน้องคนนี้เดี๋ยวนะ เอ๊ะใช่ไหม ใช่น้องที่ซื้อกระเป๋าหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณค่ะคนบอกติดตามทุกตอนอ้าวลุกเข้ามาแล้วลุกเข้ามาแล้ว ยังไงยังไง เอิมไลฟ์ไลฟ์ชวนชวนชวนพระเอกมาด้วยค่ะ สวัสดีครับหุยตัดผม
สวัสดีครับ
<laughs> ตัดผมเหรอครับ
ครับ ดูดีไหมครับ
<laughs> ดูดีมากค่ะ
เนี่ย
ดูดีตลอดอยู่แล้วลุคกูดตลอด
อืม
มุกทำอะไรใช่ไหม
อ๋อแต่งหน้าแบบนั้นดีมากดูมาก
<laughs> ฟิลเตอร์ ไม่แต่อันนี้คือมุกมาร์กหน้าอยู่
อ่า
เออนึงขอขออีกแป๊บนึงมันยังมันยังได้อยู่มันยังเปียกอยู่
ทุกคนควรใส่เหมือนกันไหมครับ
ลุกลุกลุกใส่เป็นลองดูก็ได้
จะได้เออ
มันจะน่ารัก ไม่ใช่ให้ทำฟิลเตอร์เอาก็ได้
เอาเอาเอา
เอาลองดู
เราจะได้แบบมี healthy กัน
โอเค
เพราะว่ามีมีแมสอยู่พอดี
จริงปะเนี่ย ลูกค้าต้องเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนเขาแบบ
อ่ามีมีเอฟซีมาจากฟิลิปปินส์ไหมครับ
เขารอดู อ่า
มีไหมครับ I mean
ลุกพูดเป็น
is there <laughs> are there any fan club from the Philippines here tonight? Because I would like to say hello.
มีมาจากอินโดนีเซีย
อ๋อโอเค From Indonesia. How do I say hello in Indonesian? มุกรู้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ อืม
พูดยังไงอ่ะ
ใช่อ่ะ I want to know อ่ะ เรา from Hong Kong
<laughs> I want to know อ่ะเขาถามว่าเราพูดเราพูดภาษาญี่ปุ่นกันได้หรอ
เอ๊ะ
คนถามเรื่องนี้เยอะมาก
คือ ใช่ ลูกต้องแบบท่องท่องบทญี่ปุ่นนิดหน่อยเออเออดีนะครับ
เราพูดไม่ได้ เย้ ทุกคนคะเรามาชวนทุกคนมาร์กหน้านะคะ แล้วก็ดูนายคะไปด้วยกันค่ะ
ดีมาก
ใช่ไหม
จะได้ดูแลผิวให้ให้ให้ดีมาก
ใช่ ถึงจะเป็นช่วงโควิดเราก็ต้องดูแลตัวเองกันหนึ่ง ต้องดูแลตัวเอง
ๆมาบูไฮมาบูไฮแปลว่าอะไรครับมาบูไฮ what does that mean?
มา ของอินโดนีเซียวะ
อ่า
มามาบูไฮอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ please say namaste.
นามัสเต
Namaste เหวินเหวินสวัสดีครับ คล้ายๆกับ namaste หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ คิดว่าใช่
เนาะ
อืม อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้ว โคจิเป็นอะไร นุ่มนิ่ม
อู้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 
เสียใจ
Apa apa kabar? Apa kabar? โอ้โอ้โอ้ wait Philippine is Salamat เอ
สลสลามัดสลามัดดาตังเหรอ
อ
เออสลามัด
Salamat
สลามัด
Salamat
สลามัดเอออ่ะเราได้เรียน
อีพี อี พี ที่แล้วเครียด
เครียดมาก
โคจิซังคือเครียดเครียดทั้งทั้งวันทั้งคืนอ่ะไม่เออเนาะ
เครียดมากเลยอ่ะ แบบ
แล้วดูออกในการแสดงของลุคเหมือนกันอ๋อ
โดนโดนคุณมาร์ค
Salamat means thank you. So okay, what is hello? If Salamat is thank you, what is hello? I want to know.
Can you say Mahal Kita to each other? แปลว่าอะไรอ่ะ
Huh?
<laughs>
Oh, Salamat is thank you. Okay, okay.
Salamat thank you.
Thank you. Oh wait, so in Spain, hola, hola, ¿cómo está? อันนั้น that one I think I I know. Uh-huh.
<laughs> こんばんは。 <laughs> はじめまして。私はมุกです。
うん、はじめまして。
มุกです。
私はルルクです。So this time, but in ใน อี พี หก เราจะแบบเริ่มเริ่มมีแบบโมเมนต์หวานๆหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่หลังจากที่คนที่ดู อี พี สามก็จะแบบว่า มีความสุขมากๆ พอ อี พี สี่ อี พี ห้าก็เริ่มเครียด บอกเลยว่า อี พี หกจะดี อี พี หกจะดี สปอยไว้เลย
เรตติ้งเรตติ้งน่าจะตกช่วงช่วง อี พี สี่กับห้ามั้งเออ
เครียด เครียดไปหน่อย
แต่ว่า I I รู้สึกโอเคช่วงช่วงที่ลุกแบบเอ่อเข้ามาแล้วก็แบบโกรธโกรธนุ่มนิ่มมากๆฉากนั้นคือ acting acting โอเคเลยรู้สึกแบบดูหน้าออกแล้วแบบ
อืม เครียดอ่ะ
ทำให้ ทำให้นุ่มนิ่มแบบร้องไห้ได้
อืม แล้วทุกคนก็เครียดนะ
โอ้ do you think
แต่วันนั้นถ่ายทำถ่ายทำยาก วันนั้นมีมี long shot อะ
นะฮะ
ที่ไม่ไม่ cut เลยอะถ่ายไปเรื่อยๆจำจำได้ไหม
ใช่อ๋อที่ที่สตูดิโอใช่ไหม
ใช่ ใช่ซีนนั้นนานมาก เพราะว่า
อืม
เราจะไม่มีการ cut เลย จะถ่ายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพร้อม อืม สุดยอด
แต่ไม่ค่อยมีการพูดก็เลยแบบ handsome in Indonesia is ganteng
อืม
มุก
อืม
ไอกันเทงไหม
แปลว่าอะไรนะ
อ๋อ
กัน
กันเทงคือหล่อ
อ๋อหล่อสิ
ลุก
เออ
เนี่ยกันเทงอ่ะเนี่ย
แล้วมุกอ่ะ
เออสวยสวยสวยภาษา
ไม่ได้ อ๋อ อ๋อ
แล้วมุกก็มุกก็หล่อเหมือนกันนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะทุยไม่ใช่
มุกก็เกนเทงเหมือนกันนะครับนี่
นี่เขาบอกว่า Can you introduce yourself as
โอ้โอ้
อากิสึกิโคจิ
Selamat malam maybe that one is is, is hello เอ่อเอ่อ
เราเรียนภาษา
เอ่อ เอ่อはじめましてはじめまして私はโคจิโคจิซัน
เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ว่า เอ๊ะแบบโคจิเป็นยังไง
Um hello everybody. My name is my name is Koji. <laughs> Um I I hope that I hope that you're having a wonderful day today, and uh, I hope to see you soon. Yeah. Now get out of my office because I need to work. <laughs>
เข้า character
Yes. Oh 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 oh.
หึ
มุกซัน คัน
ไหน
คันทิกคันทิก means pretty.
อ๋อ
คันทิก Okay, so กันเทง and คันทิกอ่า
ก็คือมุกมุกมุกเป็น อัน อ๋อมีซินเจ้าซินซินเจ้าซินเจ้าเวียดนาม
เป็นอะไร โอ้ชินเจ้าเวียดนาม
โอ้ยเราเรียนเรามาเรียนภาษากันอยู่นะคะวันนี้ วันนี้เรามาชวนทุกคนนะคะ มาร์คหน้าไปด้วยกัน แล้วก็ดูนายคะอย่ามาอ่อย อี พี หกนะคะ แล้วก็ช่วยกันทวิตทวิตแฮชแท็กนายคะอย่ามาอ่อย อี พี หกกันด้วย เราจะเข้าไปดู
ครับ แน่เราสามารถเห็นมุกหน้าสดได้ไหมครับ ถอดหน้ากากได้ยัง
ก็จะเป็นหน้าสดที่ก็มีฟิลเตอร์อยู่ดี
ไม่ได้ ถอดฟิลเตอร์ได้หรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอา
มันมันโซมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะแบบ
ไม่
เดี๋ยวเขาจะเขาจะผิดหวังลุก เดี๋ยวเขาร้องไห้ เดี๋ยวเขากลัว
เอาเอาเอา
แต่ว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหมือน
ผมไม่ได้ขนาดนั้นมั้ง
เหมือนผีแคสเปอร์
ไอ้จริงเหรอครับ ไม่คันทิกขนาดนั้นเหรอครับ
จริง
นี่
เออ
เอ๊นุ่มนิ่มน่ารักมาก ใช่
เอาออกแล้วนะเริ่ม
รอรอ อีพี หกหรอครับอู้นายหล่อมากหล่อจริง พี่มุก is very beautiful.
เฮ้ย
พี่มุก is very handsome. ขอบคุณครับ
ตอนนี้คือหลากหลายภาษามาก
Mas guapa kawalay filter มุก please ยังโอ้ I wonder what that means.
อ๋อ
Luke, can you read Thai? I can. แต่ช้า
โอ้ได้เลยล่ะ ลุกอ่านไทยเก่งมาก
คือบทใหม่อ่ะของลุคคืออ่านได้แต่
เรื่องใหม่ที่จะเล่นเนาะ
ใช่อ่านได้แต่เข้าใจเข้าใจคือแบบอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจแบบคร่าวๆแต่รายละเอียดทั้งหมดคือแบบไม่ได้เลยโอเคถอดถอดก็ได้เออ
ยากปะ ยาก แห้งปะโอ้โหหล่อสุด
ไหนโอเคไม่ไม่บังคับละ
ไหน อย่าดิอย่าทำร้ายชะนีนี่ไงถ้าเราเป็นฟิลเตอร์อื่นเราก็จะ
เออ
อ่ะ อะไรวะ
ว่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเอ้า
เป็นอาหาร เป็น
อ๋อโอเค
มันอย่างนี้ก็ได้
Mahal Kit Kita Queen Quincy. Wow. How many languages can you speak มุกนะพูดได้กี่ภาษา
เออภา ภาษารักนี่ถือเป็นภาษาป่ะคะรู้เข้าใจปะ
ไม่เป็น ภาษา
จริง
ภาษารู้ได้ไหม
ๆภาษาลู
รู้เอา
ลูกรู้ใช่ไหมกะเลยทุย ไม่รู้
ก็เลยถวย เออ
กระเทย
ไม่รู้ อ่า
กะเลยทุยคือคือกระเทยภาษาลู
ลุก เออโอเคมีแบบคิดคิดนิดหน่อยอ่ะ
มันยากมันเป็นคำผวน
อ่า เดี๋ยวนะ รูป เอ่อ ชูบ ชชอบชอบอ่ะ คือ
หมายถึงชอบอ๋อรอบชูบ
รอบชูบเออโอเค
เออ
รอบชูบ
ตอนนี้นะคะทุกคนเรานอกจากสอนลุกพูดภาษาไทยแล้วเราสอนลุกพูดภาษากระเทยแล้วค่ะ
ครับครับ
<laughs> ไปกันใหญ่
มัน น่าเรื่องหน้าน่าจะต้องแบบใช้เยอะมากอยากอยาก
ใช้ภาษา
ออกบ้างเออ
อ๋อ อืม
เสียงก็ต้องแบบ เดี๋ยวเก็บ เสียงเสียงที่ลูกต้องเล่นคือแบบฝึก ฝึกหนักมากตอนเนี้ยแต่
ฝึกให้แบบ
ยังไม่พร้อมที่จะหืม
ฝึกให้เสียงมันเป็นยังไงอะ
ใช้เสียงเป็น เป็นแบบ
เสียงแบบทุ้มๆหรอแบบ
ที่ที่เป็นคนที่แบบเป็นเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะเออ
เท่ๆอ๋ออ๋อเหรอ เออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อเพราะลูกต้องแต่งหญิงนี่นา
ใช่เราต้องแบบคนต้องเชื่อว่านี่คือเป็นแบบนั้นเลยเออ
แล้วลุกแล้วลุกลุกพูดได้ไหม มันต้องพยายามเสียงสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เราต้อง สิ่งที่ work มากที่สุดก็คือ จินตนาการว่าตัวเองเป็นแมว เป็นแมวที่แบบ
เมียว
ที่น่ารัก เหมือนแมวที่พูดพูดไทยได้
อ่า
แต่เวลาอยู่กับคนอื่นอาจจะเป็นแบบหนูหรือแบบสัตว์อื่นๆที่ที่แบบตัวเล็กน่ารัก
อ่า
แต่ไม่ได้แบบพยายามให้เสียงสูงสูงแบบ
อืม อ่าอ่า
สูงมากๆอันนี้มันจะดูแบบ
มันต้องมาจากมาจาก inner ด้วย
เฟกนิดหน่อย ใช่ใช่
อืม
เอ่อ
ใช่แล้ว
ทำพันเซไคพก พกคกเนี่ยว้าว อยากรู้ภาษา ใดๆมากๆสรุปสรุปโอเคมุกพูดได้ภาษาไทย
เอออยากรู้อีกเนาะ ภาษาไทยภาษาเดียวแต่ว่าอ่านภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยภาษาไทยได้นิดหน่อยภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
นิดนิดหน่อย ภาษาไทย ไม่ได้เลยภาษารักก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ ยิ่งไม่ได้
ภาษาลูภาษาลูก็ฟังออกพูดได้ด้วยเออเนาะ หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ How many episode? That's a good question.
อืม
สิบสี่นะครับทุกคน I mean fourteen, yes.
<laughs>
fourteen, yes.
ใช่ตอนนี้ทุกคนไปเปิดทีวีเลยนะ ช่อง จี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
อ๋อเหรอ อ๋อยังยังยัง
อีกสิบห้านาที
สิบห้านาทีใช่
เปิดรอ เปิดรอได้เลย
เออมีมีแต่คนอยากอยากให้มุกถอดฟิลเตอร์นะ
จริงเหรอ
แป๊บเดียว
มุกไม่มั่นใจเดี๋ยวมุกไม่สวยนะ
อ่า
อ่ะถอดก็ได้
โอ้แบบนี้เรียกว่าไม่สวยแล้วครับ โอ้โห
นี่ก็ยังฟิลเตอร์อยู่แต่ว่าเป็นฟิลเตอร์แบบว่าเอาหูออก
อ้าว <laughs>
เป็นแบบนิดนึง
นิดนึงโอเค
อ่าลูก มันเป็นมันเป็นความลับของผู้หญิง
อ๋อ
อืม
แต่ตอนที่แบบลุกเจอมุกตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยก็ก็โอเคมากนะ ไม่ได้
หรอ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมทุกคนลุกเขาปากหวานลุกเขาเป็นคนใจดีเขาเขาให้กำลังใจมุก
ครับ ลุก I love you from Indonesia. Yes, thank you so much. Okay.
ประมาณนี้
สรุปสรุป so so in summary, hello Indonesia คือ He- hello in Indonesia, what what was that? I because I think, okay, we have Kantik and Ganteng.
อ่า
Muk Muk is Kantik. I am Ganteng maybe
กันพริกเออ
you know ต้องทำใจทำไม่ใช่ทำใจอะไรนะ humble humble คืออะไรอะ
ฮัมโบฮัมโบคือถ่อมตัว
ทำตัวเออต้อง
ถ่อม เออ
ทำตัวนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องถ่อมตัวเยอะ
โอเค
เราสวยเราก็บอกเราสวยเราหล่อเราก็บอกเราหล่อถูกปะ
โอ้ว้าวมุกมีคนบอกว่าเขา search ใน Google เราบอกว่านายขยามอ่อยมีแค่สิบ อี พี อ่ะแต่มันซึ่งมันผิดมันผิด
ผิดผิดสิบสี่สิบสี่
นะ
อี พี ค่ะ
สี่ yes fourteen, yes. Thank you very much.
แล้วก็ขอ spoil นิดนึง
ลูกันเทง เอ้า
จะ spoil ว่าลุกจะมาอยู่ในช่อง Channel YouTube ของมุกด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อ่า spoil spoil แปลว่า
spoil
ไม่ได้ไม่ได้ spoil เรื่อง
อ๋อ
spoil แบบเออ
เออไม่ใช่ spoil เรื่องแต่ spoil เรื่องได้นะ
เห็นเห็นว่ามีมีมุกตอบห้าสิบคำถาม
ใช่
ใช่ไหมเนาะ
วันก่อนเข้าไปดูของลุกหนู
แต่มุกน่าจะเคย ทำอะไรแบบแบบนี้มาก่อน
เออ
หรือเปล่า
ก็ YouTube อะเหรอ
อืม
ก็เพิ่งเคยทำเนี่ย
หรือแบบในสัมภาษณ์เออ
บางอันก็ยังไม่เคยอืม
มี คำถามอ่ะมาจากไหนอ่ะ
คำถามก็ คิดเองแล้วก็แบบ list ถามถามใน ไอ จี บ้างอะไรเงี้ย ทำป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมุกช่วยทำ
คิดเอง คิดเองตอบเอง
ใช่คิดเองตอบเอง
อะไรที่ง่าย
แต่ว่าสวยไหมอ๋อสวยเก่งไหมอ๋อเก่ง
ๆจะออกเก่งๆกอดกันบ้าง
น่ารักไหมอ๋อน่ารักเงี้ยเออบ้าไหม
เออ ใช่เห็นว่า น้องฟลุกกวินอ่ะ
ร้องเพลง
ทำเพลง ทำเพลงดีมาก
ดีเนาะ ดีนะลุกไปลุกจะฝึกร้องปะ
อยากอยาก อยากฝึกตามเขาอะแต่เสียงเขาแบบดีมาก
อยากร้อง cover กับมุกปะลงช่องมุกแบบร้องร้องด้วยกันเอาปะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ได้ได้ เอาเอา จะเป็น
จริงปะ
เอ่อ ถ้าเธอคิด ไททอลของสอง ชื่อชื่อชื่อของเพลงคือ
อ๋อ
ถ้าเธอคิด
เออ
คิดจะมาอ่อยเหรอ
ไม่ใช่เพลงของฟุกใช่ไหม
เอา ของมุก
อ๋อเพลงของมุกชื่อ Tell Me Please tell me now ถ้าเธอคิดจะมาอ่อยอืม
Tell me เออ โอเคโอเคก็ต้องเป็นแบบ เอ่ออีกออกทีฟหนึ่งที่แบบ
น่ารักน่ารักแต่แต่แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าลุกอะอยากอยากได้เพลงไหนเป็นเพลงของก็ของฟุกก็ได้
ที่ต่ำกว่า โอเค
มา cover เพลงฟุกก็ได้
โอ้ remix remix อะ
เออก็ได้
Tell Tell Me กับเพลงของเขาอะเอออันนั้นน่าจะดี
จะได้ไหมเนี่ยมันเพลงเร็วกับเพลงช้า ลองดู
เอา
หรือหรืออยากร้องเพลงอะไรด้วยกันก็ได้นะเพราะว่ามุกกำลังจะทำเป็น playlist ที่เป็นเพลงอย่างเดียว
อืม
ใช่ประมาณเดือนละแบบสามสี่เพลงเลยก็ถ้าลูกอยากร้องเพลงอะไรมาร้องด้วยกันได้
ได้ได้
มี มีทีมที่อัดเสียง แบบให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยากให้ลูกทำ YouTube ต่อด้วย ทำ YouTube ต่อ
เออ channel channel YouTube ลุกคือ ไม่ได้เรื่องเลย ลงลงไม่ค่อยบ่อย ลง
ให้ให้ให้
ลง
ขอขอขอ ผู้จัดการ ลองขอไปดูให้ค่ายทำให้
อ๋อ
ของมุกก็ทำกับแกมมี่ใช่
แบบคิด แบบให้ให้คิดคิดคอนเซปต์
ใช
คิดคอน่เซปต์อะไรบ้างแล้วก็ทำตามเนาะ หรือแบบมีโอเค
ใช่ง่ายกว่าสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะทำอะไรอืม
เนาะ แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ
ยากยากก็ลองดูลองดูแต่เราว่าเราว่าเราว่าลุกมีอะไรทำน่าจะไม่ยากหรอก
เออ โอเค คลิปแบบคลิปไม่ต้องยาวด้วยมึง
ใช่สิบนาทีสิบ
สักสิบสิบนาที
สิบนาทีเองอืม
สิบนาทีเท่านั้น อืมโอเค
ใช่
Can you say ang ganda mo มุก I mean oh มุก ang ganda mo ang ganda mo
คะ แปลว่าอะไร
มุก เออแปลว่ามุก you so beautiful นะ
ว้าว
อ่าอ่ามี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 คนอยากให้ให้มุกร้องเพลงคนเจ้าชู้
ลุกเคยฟังหรือยังเคยฟังหรือยัง
เคยฟังเคยฟังใช่
เตรียมตัวรับมือให้ทันเอ้ยลุกเต้นเป็นดิ
อ๋อเต้นแต่ชู้หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
<laughs>
โอเคใกล้จะถึงเวลานะครับโอเค
ได้เราไปเตรียมตัวดูทีวีกันดีกว่า
เปิดทีวีนะครับ
แต่ดูช่องอื่นไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูช่องเราดูช่องเราเออ
จีเอ็ม เอ็มยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่
จี เอ็มเอ็ม เดี๋ยวมันมันออก YouTube อะเมื่อไหร่หรือมันออกพร้อมกันไม่น่าจะ
YouTube เหมือนตอนตอนจบก็ออก YouTube เลย แต่สำหรับต่างชาติเท่านั้น
อ๋อ
สำหรับ international fan เท่านั้นพอจบปุ๊บดูทาง YouTube แต่ถ้าคนไทยดูทาง ไลน์ ที วี ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อ้าวอ๋อง่ายมากโอเค
แล้วเราเราไป standby ดูในทวิตเตอร์ทุกคนมาช่วยกันทวีตนะเราจะได้แบบเข้าไปดูดู feedback กันด้วย
เอออยากอยาก I want to I want to read your comments on Twitter
อืม
please. Yes, for those who did not understand that, the video comes out on YouTube right after it airs on on G M M twenty-five นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
So แปลว่าเออสามสิบนาทีมั้งหรือว่าสี่สิบห้า
อืม ละครเหรอ
เออ
ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ไม่เพราะว่าแฉแฉแฉ on air สามทุ่มครึ่งปะ
ใช่ก็ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดี
อ๋อโอเค So it'll be on YouTube about nine thirty p m
อืม
Thai Thai time. Yeah
อืม
นะครับ
ได้เล
Yes.
ยโอเคโอเคทุกคนเปิดทีวีแล้วไปเจอกันในทวิตเตอร์เนาะลุกไปเจอกันในทวิตเตอร์
ครับ ครับผม
บายบายครับ
บายบายครับ